สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ลุงจะมา ทำข้าวผัดกุ้งให้ดูนะครับว่า ซอสมหัศจรรย์ของลุงทำได้จริงหรือเปล่า วันนี้เรามาชั่งข้าวให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ร้านลุงนะครับ สำหรับข้าวครึ่งกิโลต่อหนึ่งออเดอร์ หรือว่าห้าร้อยกรัมนะครับ ใช้น้ำซอส มหัศจรรย์ แค่นี้นะครับที่ลุงตวงให้เห็นเลยคือ ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ต่อหนึ่งออเดอร์นะครับ สำหรับ ออเดอร์ของร้านลุงโดยเฉพาะเลยนะครับที่ที่เห็นเนี่ย นะครับใช้ข้าวที่ไม่ต้องแฉะนะครับต้องหุงข้าวให้สวยๆแล้วผัดข้าวจะได้ดูสวยงามนะครับเป็นเม็ดดี ก่อนที่ลุงจะผัดเนี่ย ลุงจะล้างกระทะด้วย หอมขาวก่อนนะครับ เปิดไฟไม่ต้องร้อนมากนะครับแล้วก็น้ำมันใส่ แล้วก็เอาหอมขาวมา ทำแบบนี้นะครับกระทะจะได้ลื่นเวลาเราผัด ข้าวหรือผัดกับข้าวเนี่ย เวลาผัดข้าวจะได้ไม่ติดก้นกระทะนะครับ ลองลองไปทำกันดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหอมออกแล้วเราก็ผัดนะ ลุงจะทำให้ดูนะครับว่า น้ำซอสมหัศจรรย์ของลุงทำได้หลายอย่างจริงๆนะครับอันนี้จะทำข้าวผัดกุ้งให้ดูนะ ส่วนมากข้าวผัดสารพัดเลยได้หมดเลยทุกทุกข้าวผัดนะครับ ลุงจะผัดช้าๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเข้าผัดให้ดูก่อน ช้าๆ อยากจะให้ทุกคนไปทำกันได้จริงๆนะครับ ที่ลุงให้สูตรไปเนี่ยลุงใช้อยู่ทุกวันนะครับ พอไข่สุกแล้วเราก็ ค่อยใส่ข้าวลงไปนะ เสร็จแล้วเนี่ย น้ำซอสใส่ลงไป หนึ่งกระบวยนะครับห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ต่อข้าวครึ่งกิโล แล้วก็ตามด้วยมันกุ้งนะครับ มันกุ้งนี่ลุงทำคลิปไปให้ดูแล้วนะครับว่าทำยังไง นะครับ สังเกตกระทะนะครับกระทะจะข้าวจะไม่ติดเลยเห็นไหม เพราะว่าลุงล้างกระทะด้วยหอมขาวไปก่อนแล้ว กระทะจะไม่ติดเลย จะร่อนหมดเลย ก็ลองไปทำกันดูนะครับ บางคนสงสัยว่าซอสของลุงมันดูมันมันอะไรอะ มันมันใสๆนะครับ มันจะผัดได้จริงหรือเปล่านะ วันนี้มาโชว์ให้ดูเลยครับ ลุงผัดอยู่ทุกวันนะครับ ซอสของลุงนี่ที่ร้านเนี่ยจะทำประมาณ เอ่อ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งทำทีหนึ่ง บางทีก็สี่วันนะครับ วันไหนที่ขายดีก็ทำไวหน่อยนะครับ มันจะหมดเร็ว เราก็ทำเร็ว เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมเขียวลงไป เท่านี้เองมันก็เสร็จแล้วครับ ข้าวผัดทุกชนิดนะครับ ผัดได้หมดเลยนะ น้ำซอสมหัศจรรย์ของลุงนะครับ ก็ไปติดตามดูกันนะครับ ในช่องของลุงศักดิ์นะครับ น้ำซอสปรุงได้สารเพสารพัดนะจ๊ะ เอาไปทำกันดูนะครับ ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ปรึกษาลุงได้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสำคัญคืออย่าหุงข้าวแฉะแล้วกัน ถ้าข้าวแฉะอย่าเอามาผัดนะครับ วันนี้เสียงลุงก็แบบแปลกๆไปหน่อยนะครับ เหมือนจะเป็นหวัดนี่แหละถ้าชอบคลิปของลุงศักดิ์ Channel ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ลุงจะมีอะไรดีๆมาบอกให้เรื่อยๆนะครับผมถ้ามีเวลานะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม